กับทีมงานโครงการน้องใหม่ไต่ดาว สาวน้อยกาฬสินธุ์ไดมอนด์คิงอภิวัตรมานะต้นน้ำน้องจีนน้องแบมน้องชูใจเพชรบ้านแพง
เกิดเป็นพอสอเธอที่เคยรอแล้วก็ไม่กลับมา ไปแล้วไปแล้วปล่อยให้ต้องคมคืนไปไม่กลับมาหรือไปกินปลา นอนคืนละเมอเพ้ออยู่ทุกคืนคอยนางยักกันใจ สายโบราณเก่าห่วงไว้หาเคล็ดลับบอกไว้ให้เอิ้นหาทางหมอหนึ่ง ยามท้องเป็นที่พึ่งเอิ้นใส่หมอหนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์
สาวไทยบ้านที่โดนโดนหานไปพ่อผาป่ายังบ่เห็นบัวหน้าบ้าไอ้บ่คอยไปไม่จอยปันว่าเอียนลงตมเขาสองคมไปลงลงใจใดอยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเงาได้นอนมือไก่หนาคนได้เคยสบตากันยังท่าเจ้าอยู่น้ำตะปูแต่แกสะเทือนเขาใส่ใจ รักแต่ห่วง เสื้อมือข้าวข้าวคนไกลไกล แววเหลือเพียงที่พึ่งคือบ่หนึ่งพอได้เอิดแอวสุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้กลับคืนมาเกิดมาทำนาเราแค่มีปาฏิหาริย์ที่เคยส่งสัญญาณกับจิตใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันระวังสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมา หา น้ำแฟนพอมาแค่ลอย
ใส่หม้อหนึ่งอายคิดถึงเจ้าอ่อนอ่อนนกกาเริ่มเกินงอนกับรังนอนตอนยามเย็นอยู่ใส่หลังแฟนอายคิดหัวลายอายอยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นออกใจลายอายกำแพงคิดหัวเจ้าได้หลายหักแพ้ตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้องกำแพงอายคนเหงา ยังเฝ้ารอ วันหนึ่งก็เลื่อนพ่อสอใด วันหนึ่งก็เลื่อนพ่อสอใดแต่ทางหัวใจไอ้บ่เลื่อนตำแหน่งความหักความแบงก็ยังมีให้เจ้าคือเขาบอกเปลี่ยนไปไอ้เอิ้นใส่มาหนึ่งหาสองคำเอิ้นน้ำน้ำให้เจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อายเออ
ละอีอ่อนอ่อน เสียงซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจนักแฟนผู้ใดเพิ่นสีส่งตามลม อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอ้สีซอบากลม แววแต่เสียงไอ้สีโซปากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตาคนเคยทักว่าลงมนต์เดพีคนเคยทักว่าลงมนต์เดพีคือนั่นไงเมื่อนี้คันซอไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนหน้าจังงังยังก็เป็นคือลงกวางดำในเสาสาวในบ้านก็คือกันนอกพีสาวในบ้านก็คือกันนอกพีต้องคุณต้องพีคันซอไอบ่ดังหรือหากตั้งเฟซเปียในหันยังก็เป็นอันกินกวางดำซอไอ บางใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สักสายไล่ห่าวแทพี่ สักสายไล่ห่าวแทพี่จังแม่นอายสีบ้านดีแท้นอ ซอเอ๋ยน้องลงมนเสียงเจ้าอยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอมาไว้อ่อนนอละสีซอกล่อมนอน เสียงโซอ่อนยำนอนยำนางเสียงโซอ่อนยำนอนยำนางมาเป็นบากหางบัดยำอายบ่สีต่อแม่พิงสีทรงตำลมต่อแม่พิงสีทรงตำลมส่งหัวใจคนรอส่งซอเสียงซึ้ง โซ โซ โนเสียงซึ้ง
ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเสียงปรบมือรอยยิ้มหวานๆของอีพออีแม่พี่ๆน้องๆเบิร์ดสุขุสุขคนในค่ำคืนนี้ค่ะพี่น้องที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรปานแพงของเฮาขอบพระคุณไปถึง
คนสิล้นมิกแล้วเด้อพี่น้องเด้อคนสิล้นมิกแล้วเด้อจ้า กดติดตามช่องที่ยังคะเนี่ย
ทางคณะเจ้าภาพเด้อทุกคนนะคะที่ให้โอกาสกับ
โมมี่นะคะ
ทีมงานสาวน้อยในมื้อนี้จบไปค่ะสองผลงานเพลงมันม้วนๆพักยกไว้สะกอนนะพี่น้องเนาะ
YouTube ค่ะ YouTube ค่ะ ไปดูตัวเองในช่อง
ช่วงนี้เป็นช่วงน้องสู่สายใยเพชรปานแพงฝากเนื้อฝากตัวและงานตัวกับพี่กับน้องค่ะพี่น้องฝากเนื้อฝากตัวฝากผลงานเพลงเก่าๆนำเด้อค่ะมีผลงานเพลงเก่าๆนะคะ
คนสิล้นมีกับพี่น้องเอ้ยฝ่ากมากันเด้อฝ่ากมากันเด้อ
เพราะว่าสิเป็นผลงานเพลงตัวแฟนมาจังใดเอิญน้องว่าทางพานขอเป็นลูกสาวยาและก็กอดน้องแน่นๆจากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ของเฮานะคะ7 ปีขึ้นหลัง
เมื่อกี้อันแกงปลาลูกคอกเขาลอง
ผลงานเพลงแจ้งเกิดของน้องซูสายใย
เซตไปแล้วนะคะ
จากต้นฉบับเลยนั่นก็คือผลงานเพลงกอดน้องแน่นๆค่ะพี่น้องเอาไปฟังกันต่อเลยค่ะในช่วงนี้มอบพิเศษทุกคนทบทวนความทรงจำกันแน่จักหน่อยค่ะเพราะว่าจากต้นฉบับน้องซูสายใยเพชรปานแพงค่ะพี่น้อง
ต่อไปก็เป็นช่วงของพี่สู่สายใย อันนี้เป็นช่วงของพี่สู่สายใยนะคะ
กอดเขา
บางเพลงถ่ายไม่ได้เพราะติดลิขสิทธิ์นะคะต้องขออภัยด้วยเด้อ
กอดเขาอุ่นบ่อายบ่แม่นว่าน้องเว้าใส่แต่ทำจากใจคนยังฮักอาย เว้าน้ำเท่านี้พอให้มืออื่นได้ตื่นหายใจ ผู้สาวเก่าเว้าหลายบ่ได้ลอยส่งเฟซอายก็อย่าว่า กันเด้อ ผลงานเพลงใหม่ล่าสุดขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์จากพี่น้ำฝนด้วยนะคะมือนี้นะคะเอาขอให้พี่น้องมีความสุขในค่ำคืนนี้นะคะพี่น้องพ้อกันใหม่ในช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
หล่านางเอ๋ย อ้ายนี่ข้องค่อยเจ้าอยู่หัวหน้าของเก่า
ต่ออีกจังหนึ่งผลงานเพลงกันแล้ว
เดี๋ยวถ่ายช่วงหอพระเอกวัดให้ดูด้วยนะคะ
ขอเสียงคนสิโยสอดแจ้งในหมู่หมอลำได้แล้ว
ช่วงนี้ วันนี้นางเอกก้อยชลนีนะคะ ไม่สบายเด้อ
โอ้เดียงเอ้ยอายเพิ่งเคยได้พาใจเงาฝันมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมปีนาก็จากภาษากะแม่ เอิงเอ้ยเนียงลอสนอเสียงสองของคำไรรำงามแท้โอเจนเอ้ยเจอไอ้ลงนางสาวกับแม่ หัวใจไอ้แพ้ตั้งแต่เรียกพบศพนาง เริ่มเจ้าเริ่มสาวกันเตรียมยกไม้สีสันแดนอีสานใต้ลมเปิดไกลในบาโบมา ระดับติงต้องรำตั้งกระแตนตับข้าวนี่นะ อันแอนเอบางน่ารักน่าชังดังอัปสราไปดิ้นกลิ่นตุ้มปลาอยากบอกเอวาบอกสรันจัดจัดเอ้าป้อนพี่น้องป้อน คอนเสิร์ตหน้าตาดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานปลาลูกคอกแล้วก็ สู่สายใยแล้วก็พัสวดลด้วยนะคะ